เอาวิ่ง ไป วิ่ง วิ่ง ตอนนี้พนักงานกำลังเช็คเครื่องให้ กอปอ มาแล้วจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างพาราไดซ์เวลาประมาณ สิบโมง เวลาห้างเปิดเลย พนักงานบอกว่ามันจะมีเครื่องมาเวลาเช้าๆ ให้เรามารีบมา แต่มันจองไม่ได้ไง ก็เลยต้องรีบมาตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะรู้ว่ามันจะได้ไหมเนาะไอโฟนสิบสามนี่ เอาจ้า เอาละจ้า เอาละจ้า
ไม่มีแน่เลย
สวัสดีครับสิบสาม Pro Max มีเข้ามาครับสิบสาม Pro Max วันนี้ยังไม่มีนะครับพี่ วันนี้ยังไม่มีนะครับพี่
ไม่มีเลยเชิญ
ก่อนวันนี้เห็นสินค้าเข้าแหละแต่ยังตอบไม่ได้แต่
ช่วงบ่ายๆกี่โมงเดี๋ยวผมจะได้มา
ผมยังกะไม่ได้ต้องอยู่ที่ขนส่งครับพี่แต่ส่วนใหญ่จะมาช่วงเวลานั้นบ่ายสาม
บ่ายสามเหรอ
ประมาณนั้นครับพี่
อ๋อ
อืม
โอเค ไปเลยไปทำภารกิจ รู้กัน แล้วยังไง กูก็ต้องเป็นคนขับรถ หาที่จอดรถให้มัน และให้มันอะไปหา iPhone อืม ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ไปถามก่อน เดี๋ยวไปดูกันว่าไอโฟนเนี่ยมันจะได้ iPhone อย่างที่มันหวังไว้หรือเปล่า ตามหามานานมาก คือสาเหตุที่จะต้องซื้อกับ เอ เอส เพราะมันซื้อพร้อมโปรไง ถ้าไปซื้อกับ iStudio อย่างเงี้ย เราต้องมันซื้อราคาเต็มใช่ไหม แต่ถ้าซื้อกับ เอ เอส เนี่ยมันจะถูกลง เพราะว่ามันมีโปรบวกเข้าไปด้วย
เขาก็บอกว่าให้มานะมานะอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงยังไง
เออมามาเรื่อยๆนะอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าของจะเข้าวันพุธกับวันศุกร์ลองมาเช็คดู
เห็นไหม Lucky Number
เดี๋ยวจะ รอวันศุกร์
ตอนนี้พนักงานกำลังเช็คเครื่องให้ว่ามีสีอะไร เขาบอกว่ามีอยู่หนึ่งเครื่อง นี้เขาเรียกว่าโชคดีไหม
ก็โชคดีแหละแต่ก็ไขว่คว้าด้วยแหละ
เออ มันต้องไขว่คว้านิดนึงนะ ถามว่าทำไมถึงตื่นเต้น ถามหาหลายสาขา จองก็แล้วอะไรก็แล้ว ก็ยังไม่มีคนโทรมา เพราะว่าอาจจะเครื่องอาจจะยังไม่เข้า อ่ะ เต้นโชว์หนึ่ง
แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอว
คือถ้าไม่ซื้อ iPhone นะก็จะไม่ได้ราคาพิเศษนะทุกคน ต้องมาซื้อ iPhone เท่านั้นจ้า จะได้ราคาพิเศษแบบนี้ แล้วก็ได้ cashback คืนอีกโคตรคุ้ม เธอเธอ ในขณะที่เรารอเครื่องอยู่ก็มีคนเดินเข้ามาถามว่า สิบสาม Pro Max มีไหมครับ สวย ห้าสิบ ดวง ห้าสิบ
เดี๋ยวกลับไป unbox ที่คอนโดอีกทีหนึ่งว่ามีอะไร
สายตา สายตาวิงวอน ดูดูสายตาเขา
นานเนาะยี่สิบสองวัน
ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะครับ iPhone 13 Pro Max ที่รอคอยทำไมเราต้องมารีวิวอีกวันหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานกลับมาถึงดึกมาก เราจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังว่าเราได้อะไรจากการซื้อ iPhone ในครั้งนี้บ้าง เราได้อ c เซสซอรี่อะไรเพิ่มมาบ้าง ไปดูกันเลยจ้า และนี่คืออ c เซสซอรี่ที่เราได้มากับการซื้อ iPhone ในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าโดนป้ายยาอย่างหนักมาก ชิ้นแรกนะครับก็เป็นนี่เลยที่ชาร์จแบตไร้สายนะครับ และอันที่สองเป็นนี่เลยอะแดปเตอร์รุ่นใหม่ ยี่สิบ วัตต์ ชาร์จเร็ว ชาร์จแรงยิ่งกว่าเดิม อันที่สามเป็น clear case ของ iPhone ที่ใช้แล้วไม่เหลืองไม่ดำ
แค่เดนี่ทุกคนพระเอกของเรา iPhone สิบสาม Pro Max อันนี้ใส่กรอบแล้ว อันนี้
อยากจะทราบเหตุผลว่าทำไมโฟกถึงอยากเปลี่ยน เอ็กซ์ อาร์ ตัวนี้เป็น iPhone 13 Pro Max ตัวนี้
เลือกที่จะเปลี่ยนนะครับทุกคน เพราะว่าเครื่องนี้ เอ็กซ์ อาร์ มันเก่าแล้วด้วย แล้วก็มันก็เล็ก ในส่วนของ สิบสาม Pro Max เนี่ย กล้องมันใหญ่มาก ใหญ่มากๆ ใหญ่กว่า สิบสอง Pro Max อีกถูกไหม ก็เลยรู้สึกว่า เออ ถ้าเราใช้เครื่องนี้ไปถ่ายรูป ไปเก็บความทรงจำดีๆ มันคงจะดีกว่าเครื่องนี้แน่นอน
ให้เทียบกันเห็นชัดๆเลยว่าขนาดมันต่างกันมากนะทุกคน อันนี้เป็นไข่มุกรุ่นแรก อันนี้เป็นไข่มุกรุ่นล่าสุด ใหญ่มาก อยากจะมาสรุปให้ทุกคนฟังว่าราคาแต่ละอย่างเนี้ยราคาเท่าไหร่ทั้งหมดทั้งมวลที่เราซื้อมา แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าการไปซื้อ iPhone ในครั้งนี้เราเก็บตังค์ไปซื้อนะ ระยะเวลาเกือบสองปีนะ เราต้องเก็บตังค์เดือนละ สามถึงสี่พัน นะครับ เพื่อที่จะไปซื้อ iPhone ในครั้งนี้ เราไม่ใช่แบบอยู่ดีมีตังค์แล้วก็ไปซื้อได้เลย อยากให้น้องๆทุกคนนะครับทำงานแล้วเก็บตังค์นะ มันจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนหรือควักเนื้อเรานะฮะสำหรับ iPhone นะครับเราซื้อมาในราคาเท่าไหร่โฟก
สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท
สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ถือว่าเป็นราคาที่ดีมาก อันนี้พร้อมโปรนะฮะ พร้อมโปรอะไร
เอ ไอ เอส
หรือว่า เอ ไอ เอส จะ
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีสปอนเซอร์
ไม่มี จ่ายตังค์ทุกเดือน
<laughs> จ่ายเองเจ็บเองนะคะ ไปเจ็บมาให้ทุกคนดูแล้วนะคะ อันนี้ราคาเต็ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เหลือราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ หกร้อยเก้าสิบ บาท เหลือ หกร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะฮะ แล้วก็อันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทุกคน รวมสิริราคานะครับ ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ แต่อยากจะบอกว่าซื้อเป็นโปรเนี่ยค่อนข้างคุ้มเนาะ
ใช่
อ่า ลดราคาไปได้เยอะ แล้วก็ประหยัด เอาอย่างนี้เลยแล้วกันโฟก เราจะมาปิดคลิปด้วย iPhone 13 Pro Max ดีไหม เพื่อมาดูคุณภาพของกล้องเนี่ย ว่าจะชัดจะเจ๋งแค่ไหน อ่ะ ไปดูกัน
ทุกคนที่เห็นอยู่ขณะนี้เป็นการถ่ายภาพของ iPhone สิบสาม Pro Max ในระบบภาพยนตร์ที่เขามีมาให้ใหม่นะทุกคน จะเห็นว่าหน้าโฟกเนี่ยชัดมาก แต่ข้างหลังเห็นไหม จะรู้สึกเบลอๆหน่อย เดี๋ยวเราจะลองดูว่าถ้าเอาอะไรไปใกล้ๆมันอะมันจะแบบมีการแบบว่าสวิตช์หรือเปล่าหรือยังไงไหมอ่ะป๋องลองหยิบไปดู
เนี่ยอยากให้ทุกคนดูว่าการสวิตช์ของวิดีโอนะครับค่อนข้าง smooth นะครับ เนี่ยจับจุดโฟกัสของวัตถุใช้ได้เลยนะ เอาไปถ่ายรีวิวสินค้าก็ถือว่าค่อนข้าง work นะครับ อ่ะ ต่อไปเรามาลองเป็นโหมดปกติดูบ้างเนาะโฟกเนาะ
กดดูเลย
นี่ก็คือคุณภาพที่ได้จาก iPhone สิบสาม Pro Max บางครั้งอ่ะ มันก็อาจจะเป็นความจริงนะ <laughs> เป็นความจริงค่อนข้างเยอะ ทุกคนนะครับที่อยากจะถ่าย vlog ถ่ายวิดีโออ่ะหนึ่งนะ แนะนำเลยก็คือคุณจะต้องมีการ makeup แต่งหน้ามานิดนึง เพราะว่าน้องคือจริงมากนะฮะ
เห็นหมดเลยเนี่ย
เห็นหมดเลยริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยสิวโสเงี้ยเห็นหมดเลย
เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
ในการถ่ายวิวในการถ่ายภาพบุคคลเป็นวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างสวยเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่มารีวิวในวันนี้ก็อยากจะมาบอกต่อนะครับ มาบอกราคาอัปเดตของ iPhone สิบสาม Pro Max ว่าเฮ้ย ถ้าเราไปซื้อ iPhone สิบสาม เนี่ยครับ มันจะมีสิทธิพิเศษในการซื้ออันนี้ราคาเท่านี้ อันนี้ราคาเท่าไหร่ อยากมาอัปเดตราคาให้ทุกคนดู ป๋องกับโฟกนะครับ ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการรีวิวเรื่อง ไอ ที เนาะ แต่เราก็อยากจะมาบอกต่อทุกคน ถึงทุกคนไม่อยากฟังแต่เราจะพูด <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันมาจนจบคลิป หวังว่าทุกคนจะชอบ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ป๋องกับโฟกด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ คลิปต่อไปนะครับ จะพาทุกคนไปเที่ยวเขาใหญ่แบบ Exclusive เปิดคอนโดราคาหลัก สิบ ล้าน อยากให้ทุกคนอย่าพลาดเด็ดขาด อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ติ๊งๆ ด้วยนะจ๊ะ ยังไงเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย